ดวงชะตา วาสนาของคนที่เกิดในราศีเมถุน คนที่เกิดในราศีเมถุน จากตำราโหราศาสตร์โบราณ จากหมอดูที่แม่นที่สุด ที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือกันหลายที่สุด ได้ทำนายเอาไว้ว่า คนที่เกิดในราศีเมถุนนี้ หรือราศีคนคู่ ซึ่งเป็นดวงแห่งเทพเจ้าการสื่อสาร คนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มีอุปนิสัย ใจคอที่ดี มีความจริงใจ มีความอดทน และมีความตั้งใจ เอาใจใส่พยายามตามความฝัน ซึ่งบางครั้งโชคชะตาอาจจะหลิ้นตลกกับชีวิต อาจจะได้รับความลำบาก สับสน แต่เมื่อเจริญวัยขึ้นมาแล้ว ดวงชะตาจะพลิกผัน จะทำให้ร่ำรวย และได้กลายเป็นเศรษฐี ดวงจะดีเพราะบุญเก่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลโชคลาภให้อย่างบ่ขาดสาย บ่ขาดมือ ก่อนจะไปรับชมรับฟังดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปให้หมู่เพื่อน ญาติพี่น้องชาวราศีเมถุนได้รับฟัง จะทำให้ชีวิตของเขาเหล่านั้นร่ำรวย และกลายเป็นเศรษฐี หายจากความทุกข์โศกที่ได้ประสบพบเจออยู่ ณ ปัจจุบันนี้ คนที่เกิดในราศีเมถุน มีดวงดาวประจำราศีคือดาวพุธ จึงทำให้คนที่เกิดในราศีนี้มีสติปัญญา ฉลาดหลักแหลม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความซื่อสัตย์ ฮักในระเบียบหลักการ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเพื่อนฝูงหลาย ซึ่งลักษณะพิเศษของคนที่เกิดในราศีนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีพละกำลัง สติปัญญาดี มีความรอบรู้ ฮักในการสังเกต ขี้สงสัย จึงทำให้คนเกิดในวันนี้มีความเจริญก้าวหน้า และจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ถึงว่าในช่วงเยาว์วัยของคนที่เกิดในราศีเมถุน จะได้รับความลำบาก พบพ้อปัญหาและอุปสรรค แต่ด้วยจิตใจอันกล้าหาญ มีความเฉลียวฉลาดของคนที่เกิดในราศีนี้ ที่สู้บ่ยอมแพ้ สู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงทำให้คนที่เกิดในราศีนี้มีความเฉลียวฉลาด และมีความเก่งกล้าสามารถมาตั้งแต่เยาว์วัย จึงเฮ็ดให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีเมถุน เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ชีวิตของเขาจะพลิกผัน จากที่เคยลำบากก็จะสุขสบาย เพราะความสำเร็จและความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ ความทุกข์จะหายไป ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะโชคลาภเงินล้านจะไหลเข้ามาหา ดวงชะตาจะดีขึ้น หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ตามตำราโหราศาสตร์โบราณยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในราศีเมถุนจะมีนิสัยขยันหมั่นเพียร เป็นคนที่บ่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค ชอบในการศึกษาหาความรู้ มีความเชื่อมั่นกับสิ่งที่ทำอยู่ และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวาง วาสนาของคนที่เกิดในราศีเมถุน ตามตำราโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ในช่วงต้นของชีวิต ในวัยเด็กของเขานั้นจะมีความลำบากยากเข็ญ เพราะปัญหาทางครอบครัวที่ต้องหาเช้ากินค่ำ คนที่เกิดในราศีนี้ต้องได้ต่อสู้และพยายาม แต่ด้วยนิสัยพื้นฐานของคนที่เกิดในราศีเมถุนที่เป็นคนเฉลียวฉลาด เก่งกล้าสามารถ มีความมุมานะอดทน สู้ชนกับปัญหา และมีความขยันขันแข็ง บ่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค สิ่งนี้จึงทำให้คนที่เกิดในราศีเมถุนจะผ่านผ่าอุปสรรคและความยากลำบากในช่วงนี้ไปได้ และสิ่งที่ควรระวังของคนที่เกิดในราศีเมถุนนี้ เป็นคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะเป็นคนขี้โมโห ใจฮ้อน เกรี้ยวกราด และขี้หึงหวงคนฮัก อาจจะทำให้บ่เข้าใจกับเพื่อนฝูง บ่เข้าใจกับคนฮัก และคนใกล้ตัว มักจะมีปากเสียงจากเรื่องเล็กน้อย นิสัยใจคอของคนที่เกิดในราศีเมถุนนี้ ถือเป็นคนจริง กล้าทำ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ โกรธยาก หายไว และเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมาก และค่อนข้างที่จะขี้เหงา และรู้สึกโดดเดี่ยว อาจจะดูว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง แต่ที่จริงแล้วภายในอ่อนไหวที่สุด พิเศษที่สุด คนที่เกิดในราศีนี้จะเป็นคนมีความอดทน และชอบในการศึกษาหาความรู้ เมื่อชีวิตก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ชาวราศีเมถุน ชีวิตของเขาจะพลิกผัน ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ดวงขึ้น ดวงดีที่สุดของชีวิต ดังได้กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วว่า คนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนหนักเบาเอาสู้ มีนิสัยใฝ่ฮู้ มีความอดทน จึงทำให้ในช่วงชีวิตนี้เป็นช่วงดวงแห่งโชคลาภของชีวิต มีการเคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ชีวิตจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม สมกับการรอคอย สิ่งที่คาดหวังไว้ สิ่งที่ต้องการก็จะได้รับอย่างแน่นอน ในช่วงนี้ถือเป็นช่วงดวงของท่านดีถึงขีดสุด เพราะความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ จะได้กลายเป็นเศรษฐี มีความสุข สมหวังดังตั้งใจไว้ ความโชคดีจะเข้ามาหา เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาให้โชค ถึงจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ ก็จะโชคดี จะมีบุญเก่าหนุนนำส่งผล เงินทองจะไหลหลั่งเข้ามาหา หน้าที่การงาน ธุรกิจที่ทำอยู่ก็จะงอกงาม ค้าขายหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ว่าด้วยเรื่องลาภลอยก็จะเข้ามาเยือน จะทำให้ถูกหวยรวยได้กลายเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินล้าน สิ่งที่ต้องการบ่ว่าจะเป็นรถ บ้าน ทรัพย์สิน ที่ดิน ที่เคยคาดหวังไว้ ก็จะได้สมดังปรารถนา คนที่เกิดในราศีเมถุน เมื่อก้าวเข้าสู่บั้นปลายของชีวิตแล้ว ถือว่าผ่านเรื่องราวต่างๆ มามากมาย จึงทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ สมหวังกับสิ่งที่ตั้งใจไว้ จึงทำให้ชีวิตมีความสุขในสิ่งที่ตั้งใจ และในช่วงนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชามาให้โชค จะได้ท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ ถือว่าคนที่เกิดในราศีเมถุนนี้เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีบุญเก่าหนุนนำ จะทำให้ลูกหลานมีความฮัก มีความกตัญญู ฮู้คุณพ่อแม่ จะได้เข้าวัดฟังธรรม พาลูกพาหลานเฮ็ดบุญศีลกินทาน จึงยิ่งให้ชีวิตของชาวราศีเมถุนมีความสุขอย่างทวีคูณ คำทำนายดวงชะตา วาสนา จากตำราโหราศาสตร์โบราณ จากหมอดูที่แม่นที่สุด ที่ทุกคนให้ความเคารพ ได้ทำนายเอาไว้ ก็ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ หวังว่าชาวราศีเมถุนที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว จะผ่านพ้นความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวงไปได้กันทุกคน และมีความโชคดีร่ำรวย ถูกหวย รวยเงินแสน รวยเงินล้าน กันทุกบ้านทุกเฮือน หากใครที่กำลังพบปัญหา ก็ขอให้สู้ อย่ายอมแพ้ เมื่อผ่านผ่าเรื่องร้ายๆ ออกไปแล้ว ชาวราศีนี้จะมีความสุขและร่ำรวยอย่างที่ตั้งใจไว้อย่างแน่นอน เพราะเทวดาประจำราศีกำลังรอให้โชคในปลายทางของชีวิต